สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันครับในช่วงแลงของมื้อวันที่ 22 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่บุญมีค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางความฝันมาเว้าสู่ฟังนะคะความฝันนี้จำได้แม่นเลยนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางแรกนี่นะคะ ของปู่บุญมีค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะ
จักชั่วโมง2 ชั่วโมง
<laughs> ขอบคุณ
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
<coughs> จั่งใดน้อบัด
มาถามคือเก่าค่ะปู่
มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดล่ะ22
22แล้วค่ะ
22เอ้ยมันบ่มีผีมาบอกคือเขาเจ้าเว้ยล่ะ
<laughs>
ซุมเขาเจ้า เฮ็ดไปนั่งเอาอยู่ปราสาทพุ่นบ่มันจั่งสิมีผี
ต้องซื้อลิขสิทธิ์ผีหรือเปล่าค่ะปู่ ปู่บ่ได้ฝันได้หยังติค่ะปู่
ฝัน
นั่นเด้ของปู่กับฝันกับแม่นคือกันนะคะปู่
ไม่ว่าแต่ฝันมันแม่นโลดเดะล่ะแต่มันสิถูกบ่ถูก
ค่ะปู่
เรื่องแม่นแม่นคักขนาด
ค่ะ
จักสิถูกบ่ถูก ตั้งแต่ฝันเห็นยายตั้งแต่ฝันเห็นยาย ว่าสิซื้อ289มันออกลาวไปจ้อย
น้อยออกเลยล่ะค่ะมื้อคืนนี่สามตัวค่ะปู่
ออกมาพูด เขียนไว้อย่างดี มาก็เลยมาฝันใหม่
ค่ะ
ฝัน แต่ว่าฝันไปอีหยังดอก
ค่ะ
แต่ว่าจำความฝัน ว่าไปนั่นมันไป คือจั่งไปบ้านเก่าพู้นล่ะ
ค่ะ
ไปบ้าน ไปงานบ้านงานเขาเจ้า คือจั่งว่ามีงานอิหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
เขาเปิดเพลงอัน สาธิต เห็นไหม
ค่ะปู่
อันทุบหัวงัวไหม
ค่ะปู่
เขาเปิดเพลงสาธิตเขาเลยทุบหัวงัวแหม
ค่ะ
ทุบหัวงัว โอ้งาน ที่มันงานนั่นนั่นตัวพุ่น อยู่เมืองเลย
ค่ะ
งานขาวดำของแม่ใหญ่สวย
ค่ะ ค่ะ
ไปเลยก็เจ้าก็เลย จักไปจังไหนมาจังไหนดอกก็เจ้าว่า เลขมันมาแล้วเด้มีเลขว่าซั่น
ค่ะ
วันนี้ก็เลยสนใจกับเขา เขาเว้าเรื่องเลขก็สนใจงับเขา
<laughs>
เว้ามาบอกข่อยแหน่ว่าข่อยก็สิไปซื้อคือกันว่าซั่น
ค่ะ
เลขมันสิออกตัวเก่านั่นเด้ล่ะว่าซั่น
ค่ะ
ว่ามันสิออกดูออกหาว่าซั่นนี่ ในเถียงกับเขา
ค่ะ
จักละมันสิออกตัวเก่านั่นล่ะว่าซั่น ตัวเก่ามันตัวใด23แหมว่าซั่น
23สวัสดีครับปู่
23
ค่ะ
ว่ามันออก32บัดนี้มันสิออก23ว่าซั่น
ค่ะ
มันสิออกแท้อยู่ติเป็นตาทุ่มบ่เป็นตาได้เงินมาสร้างศาลาบ่ศาลาบ่ทันแล้วเดะนี่ว่ามันก็สิบ่ได้อยู่บ่คันค่าซื้อนั่นแหม
อืม ค่ะปู่
ส่วนสามตัวเด้บัดนี้สามตัวสามตัวมันหนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นเว้า147
ค่ะ
แต่ว่าได้ยินค่อยๆดอก147
ค่ะ
แต่ว่าผู้อันเว้า137นี่มันเว้าดังอยู่
ค่ะ
ได้ทั้งสามตัวได้ทั้งหกตัวเพิ่นบ่จัก
ค่ะปู่
ได้ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบ่จัก
ค่ะ
เขาก็เลยว่ามันสิมาแท้ล่ะหนึ่งผู้หนึ่งเว้าค่อยๆ
ค่ะ
147เว้าค่อยๆผู้หนึ่งเว้าแรงอยู่มันบ่มา147ก็บ่มา14
ค่ะ
134นี่ล่ะ137
<laughs> ค่ะปู่
134เด้อ137
ค่ะ
กูก็เลยว่าสิเอา137นี่บ่ว่าซั่น
ค่ะ
บ่เป็นตาที่ขายเรือนขายซานขายรถขายลาใส่ซะบ่ว่า
<laughs>
มันคือขายเรือนขายซานขายรถขายลาใส่บ่ขายก็ไปเอาซื้อส่ำมีนี่ล่ะ
ค่ะ
มีส่ำใดก็ซื้อไปส่ำนั้นล่ะก็เลยว่า137 1อันเพิ่นเว้าค่อยๆน่ะ147นะ
ค่ะ
147แต่ว่า137นี่เสียงดังอยู่
ค่ะ
เอาดังอยู่
ค่ะ
กับ23
ค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะฝันเนี่ยจำมันจำที่ไปที่มามันจำบ่ได้มันบ่เป็นเรื่องคือพระเวทเว้ยล่ะ เลยจำเอา
<laughs> ค่ะปู่
จำเอาตั้งแต่ตัวเลขกัน คือจำได้แล้วก็ลุกขึ้นเขียนโลดนะ
ค่ะ
ตี 2ตี 3
ค่ะ
ช่วงนี้ล่ะช่วงตี 2ตี 3เนี่ย
ค่ะปู่
ให้ลุกขึ้นมาเขียนอย่ามันลืม
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆว่ามันไปงานศพเขาเจ้างานที่ว่างหันงานที่มันออก773หั่น
ค่ะ
337
ค่ะ
377หั่นเพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่น77ปีกับ3เดือน
ค่ะ
ที่ปู่เขียนไว้ในรถบ่ได้ซื้อ
ค่ะปู่
อันตีประเด็นหนึ่งก็มื้อปู่งวดปู่ไปมันก็50แม่นบ่ล่ะมันออก77
ค่ะ
773 3 377เลขล่างมันออก 50นี่ล่ะกันตีเอาความฝันเด้อน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันตีเอาเขามาบอกกันมัน137 137กับ147
ค่ะ
กับ23
ค่ะ
ลงไปได้นะว่ามันอัดคลิปบ่นั่นนี่
<laughs> อัดแล้วเนาะค่ะอัดอยู่
โอ้อัดอยู่บ่
อัดแล้วค่ะ
มันว่ามันเว้าฟรีบ่ได้เด้อเว้ย
บอกไปหาที่โอ๊ยลืมอัดจิว่าละเตี้ย
โอ้ย
<laughs>
เว้าไปแล้วลืมอัดโอ้ยมันเสียค่ายึดเบิดแล้วเว้ย
ค่ะปู่อัดอยู่ค่ะปู่ค่ะ
อัดอยู่บ่เออคันอัดมันไคแนวเว้ย
ค่ะ <laughs>
บ่ได้ฟอกฟรี
ค่ะปู่
ปู่ก็ฝันส่ำนี้ล่ะมันก็บ่ยาวเนาะในฝันมันบ่ฝันยาวคือก็ยาวอยู่แต่ว่ามันจำบ่ได้จำได้แต่แค่ตัวเลข
ค่ะปู่ได้ค่ะปู่ค่ะ
ฝันว่าเขามาบอกคันมันบ่พอเวลาก็ยืดเอาเวลา
พ่ออยู่ค่ะปู่นี่
ยืดใส่เอา พออยู่ติ
ค่ะพ่อนี่ค่ะ
สำหรับชุดนี้ก็
เอ้า <laughs>
สิ ลงไว้ส่ำนี้แล้วฟ้าวอาบน้ำ
บ่แต่ว่าพ่อก็สิว่าสำหรับคลิปนี้เลยเด้อปู่ค่ะมี23 23 147 กับ 1ค่ะค่ะค่ะ
เออย้ำตัวเลข
23 147 กับ 137 นะคะปู่
เยี่ยมตัวเลข หนึ่ง ตอน137น่ะเน้นๆเป็น13พระเจ้าบอกแห้ง
ค่ะ
137
ค่ะ
กับ23
ค่ะ
ซุมนั้นก็เป็นตัวกันไว้
147 กับอิหยังอีกครับปู่
อันซุมมัน50
ค่ะ
50
ค่ะ
50กับ อัน377นั่นกันซุมตัวกันไว้
ค่ะ
อันนั้นที่ไปมืองานที่ดอกมันออกตัวนั้นแต่มันสิแม่นหรือบ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ที่แน่ๆก็เขาเจ้ามาบอกก็คือ137กับ23นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้คือจะได้ เรื่องทั้งบน ทั้งล่างพุ่นบ่นี่ว่าซั่น
ค่ะปู่ เพราะอดีตแล้วเด้อค่ะบัดนี้ค่ะปู่คะ
เนาะย้ำตัวเลขแล้วก็ งานนี้พอดีเลยจะยืดว่า
<laughs> พอดีนะคะปู่
เดี๋ยวนี้ทวงเวลากันตัว
<laughs> ค่ะปู่
ทวงเวลามันพอ
แม่นค่ะ
เอาคำนี้ เอาลงมาซั่นนี่ล่ะอายุวรรณะสุขะพลัง อยู่ดีมีแฮงโชคโชคมันมัน
ค่ะ
เฮงเฮงปังปัง เบิดสุขทุกคนสำบายดีเบิดเปลือเจริญพร
ขอบคุณค่ะปู่กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แนวทางของปู่ค่ะมี23ค่ะ23 147 137ตัวกัน50แล้วก็377นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราเน้นอยู่ที่137นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางจากปู่บุญมีค่ะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะ พี่น้องค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แรกนี้นะคะ แนวทางของปู่บุญมีกะมีเพียงซ้ำนี้ค่ะ พี่น้องแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ